วันนี้ก็มารีวิวสามล้อ การเกษตรนะครับริวก้า 110 ซีซีนะครับนี่ ครับโฉม ให้ดูรอบคันเลยครับ นี่ครับ ผมว่ามันเหมาะตอบโจทย์เกี่ยวกับ เกษตรกรดีนะครับ ไว้ ขนอุปกรณ์ ไว้ขน พืชผลการเกษตรก็ได้ครับนี่อันนี้ผมก็จะเอามา ซ่อม โซลาร์เซลล์นะครับ มาดูกันครับว่า มีอะไรบ้างครับ นี่ครับก็มี off run นะครับ stop นี่ก็ไฟเลี้ยวนะครับ เปิดปิดกุญแจ แต่ รุ่นนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับ พัดลมเขาจะอยู่ด้านข้างนะครับ เราเปิดกุญแจปุ๊บแล้วเขาก็เปิดพัดลมนะครับนี่ ขับมาเมื่อกี้นะครับ เป็น oil อันนี้เป็น oil ความร้อนนะครับ เป็น oil ความร้อน oil cooler นะครับมาจาก น้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ร้อนนะครับ ก็มีพัดลม เล็กๆนะครับเป่านะฮะ พัดลม2 โวลต์ ดูด ความร้อนตัวนี้แล้วก็เป่าเสื้อสูบของ เครื่องยนต์ด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ยกล้ำได้นะครับ ส่วนนี้ก็ เปิด สามารถที่จะ ยก เบาะดูเครื่องได้นะครับนี่ ซ่อมเครื่องนี่กรองครับ เรามีพัดลมนะครับนี่เย็น พัดลม นี่ก็เบรกนะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยครับ เกียร์เขาจะอยู่ด้านนี้ครับนี่ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับรุ่นนี้จะไม่มี slow นะครับอันนี้ก็เกียร์ถอย ส่วนนี้ ดึงเบรกมือนะครับ นี่ก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับอันนี้ก็จะเป็น ถังน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ดำได้นะครับแล้วก็เปิดข้างได้มีหลังคานะครับ คุมแดดคุมฝนได้ เป็น ระบบเพลานะครับรุ่นนี้ นะครับเป็นเพลา ขับ สามล้อนะครับเปิดพัดลมไว้อยู่ อันนี้รุ่นนี้ดำได้นะครับเปิดตัวนี้ปุ๊บ ดำได้เลย นะครับ ผมว่ามันก็ตอบโจทย์สำหรับผมดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมก็ชอบนะครับจัดเลยจัดให้คุณพ่อครับ ก็เขาก็แถมแม่แรงมาตัวหนึ่งครับ ไว้เผื่อเปลี่ยนล้อนะครับแต่ไม่มีล้ออะไรครับ รุ่นนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ ผ่อนมือสองด้วยนะครับ ผ่อนไว้ใช้ นี่ครับ เปิดข้างได้ เปิดข้างหลังได้นะครับ บรรทุกของมานะครับ นี่ ดูไกลๆครับ ขี่มาสวนครับ ขับมาสวนนะครับ ไว้ให้พ่อท่านขับมาสวนทุกวันนะครับ